Glacier Express Bernina Express Golden Pass Line Gotthard Panorama Express บันทึกการเดินทางชั้น First Class กับ สี่ สายรถไฟที่สวยที่สุดในสวิตเซอร์แลนด์ Glacier Express รถไฟสายด่วนที่ช้าที่สุดในโลก เส้นทางจากแซแมตไปยังแซงมอริต กำหนดการของรถไฟขบวนนี้จะออกจากสถานีแซแมตเวลาประมาณ แปดโมงห้าสิบสอง นาที ถึงสถานีปลายทางเมืองแซงมอริตเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที รวมแล้วจะใช้เวลาในการเดินทางประมาณ แปด ชั่วโมง ภายในตู้โดยสารชั้นหนึ่งของรถไฟขบวนนี้ ตกแต่งได้อย่างหรูหราและสวยงาม ที่นั่งมีขนาดใหญ่ที่นั่งจะแบ่งเป็นสองฝั่ง ด้านหนึ่งจะมีสี่ที่นั่ง และอีกด้านหนึ่งจะมีสองที่นั่ง มีโต๊ะสำหรับรับประทานอาหารอยู่ตรงกลาง ระหว่างที่นั่ง หน้าต่างขนาดใหญ่สูงจากพื้น หลังคากระจกสามารถทำให้มองเห็นวิวด้านนอกได้อย่างชัดเจน ในวันที่ผมเดินทาง มีฝนตกและหมอกปกคลุมตั้งแต่ตอนเช้า ทำให้บรรยากาศหุบเขาดูเขียวครึ้ม เพิ่มความชุ่มฉ่ำและความสวยงามของสองข้างทางเพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่ก็อาจจะเป็นอุปสรรคในการถ่ายภาพ เพราะจะมีน้ำฝนเกาะอยู่ที่ผนังกระจกหน้าต่าง Glacier Express ได้ชื่อว่าเป็นเส้นทางสายคลาสสิกแบบพาโนรามา เส้นทางรถไฟจะผ่านสะพาน สองร้อยเก้าสิบเอ็ด สะพาน และอุโมงค์ เก้าสิบเอ็ด แห่ง ที่ข้ามผ่านเทือกเขาสวิสแอลป์ไปยังแซงมอริต เนื่องจากรถไฟขบวนนี้ใช้เวลาเดินทางนานถึง แปด ชั่วโมง จึงมีการบริการอาหารทั้งในตู้เสบียง และสำหรับผู้โดยสารชั้นหนึ่ง สามารถเลือกจองแพ็กเกจอาหารแบบบุฟเฟ่ที่มีไว้ให้บริการสำหรับผู้โดยสารชั้นนี้ ซึ่งจะต้องทำการจองมาในตอนเราสำรองที่นั่งบนขบวนรถไฟ หรือจะมาเลือกสั่งตามเมนูที่มีไว้บริการบนขบวนรถก็ได้ เส้นทางนี้มีความสูงเหนือระดับน้ำทะเลประมาณ สองพันสามสิบสาม เมตร เป็นเส้นทางที่คดเคี้ยวไปตามหมู่บ้าน ภูเขาอันสวยงามและหน้าผาหิน ทำให้มองเห็นช่องเขาลึก หุบเขา ธารน้ำแข็ง และช่องเขาราย หรือที่เรียกกันว่า สวิสแกรนด์แคนยอน ถึงแม้ว่ารถไฟขบวนนี้จะมีคำว่า Express แต่ความจริงแล้วในแง่ของความเร็ว ถือว่าเป็นขบวนรถด่วนที่ช้าที่สุดในโลก ในช่วงฤดูหนาว เส้นทางนี้จะเปิดให้บริการวันละเที่ยว ส่วนในฤดูอื่นๆจะมีให้บริการวันละหลายขบวน จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเส้นทางนี้คือ สะพานแลนด์วาเซอร์ สะพานนี้มีความยาว หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เมตร สูง หกสิบห้า เมตร โครงสร้างสะพานเป็นเสาอิฐ ห้า ต้น ข้ามช่องเขา ต่อจากสะพานจะนำเข้าสู่อุโมงค์แลนด์วาเซอร์ เมื่อมาถึงเมืองคู รถไฟจะลดระดับความสูงลงมาที่ความสูง ห ห้าร้อยแปดสิบห้า เมตร จากนั้นเมื่อพ้นเมืองนี้ รถไฟจะไล่ระดับความสูงขึ้นไปอีกครั้ง เพื่อขึ้นไปยังเมืองแซงมอริสที่อยู่ในหุบเขาทางตอนใต้ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เป็นสถานีสุดท้ายของรถไฟขบวนนี้ bernina express ทางรถไฟสายนี้ได้รับการประกาศให้ร่วมเป็นมรดกโลกในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นเส้นทางที่เริ่มต้นออกเดินทางจากเมืองคูหรือดาวอสในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ไปยังโพสเคียโวประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และ Tirano ในประเทศอิตาลี โดยในวันนี้ผมจะเริ่มต้นออกเดินทางกับรถไฟขบวนนี้จากสถานีเมืองแซงมอริสไปยัง Tirano ในประเทศอิตาลี ภายในตู้โดยสารชั้นหนึ่งของรถไฟขบวนนี้ ที่นั่งด้านหนึ่งจะมีสี่ที่นั่งหันหน้าชนกัน อีกด้านหนึ่งจะมีสองที่นั่ง มีทางเดินอยู่ตรงกลาง ทั้งสองฝั่งของตู้โดยสารจะมีหน้าต่างขนาดใหญ่สูงจากพื้นโค้งตามหลังคา สามารถทำให้มองเห็นวิวทิวทัศน์ด้านข้างได้อย่างชัดเจน รถไฟขบวนนี้จะออกจากสถานีแซงมอริสเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีถึง Tirano ประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ซึ่งจะใช้เวลาในการเดินทางทั้งหมดประมาณ สอง ชั่วโมง ในช่วงฤดูหนาว เส้นทางนี้จะได้รับการขนานนามอีกชื่อหนึ่งว่า เส้นทางจากธารน้ำแข็งสู่ต้นปาล์ม แต่ถ้าหากเดินทางในช่วงฤดูร้อน เหมือนที่ผมกำลังเดินทางอยู่ในขณะนี้ ก็จะได้สัมผัสถึงบรรยากาศของทุ่งหญ้าสีเขียวสด ป่าสน ท้องฟ้าและแสงแดดที่สดใส เส้นทางนี้ไม่เพียงเชื่อมระหว่างเหนือกับใต้เท่านั้น แต่ยังเป็นเส้นทางที่ทอดผ่านสามภูมิภาค สามภาษา ในรัฐกราวบันเดน จนไปถึงอิตาลี เส้นทางนี้จะทำให้เราเห็นว่าธรรมชาติผสานเข้ากับวัฒนธรรมได้อย่างไร เส้นทางจะพาเราผ่านอุโมงค์ ห้าสิบห้า แห่ง สะพาน หนึ่งร้อยเก้าสิบหก แห่ง และความลาดชันที่สูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และในบางส่วนของภูมิภาคนี้ที่ทุรกันดารแต่มีเสน่ห์ ธารน้ำที่ไหลตามไหล่เขาที่ไหลออกมาจากธารน้ำแข็งในช่วงฤดูร้อน ที่สถานีแอลกรุม รถไฟจะจอดประมาณ สิบ นาที เพื่อให้ลงไปสัมผัสถึงความงามของหุบเขาธารน้ำแข็งที่อยู่ด้านหลังของสถานี สถานีรถไฟแห่งนี้อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ สองพันเก้าสิบเอ็ด เมตร นอกจากเป็นสถานีรถไฟแล้ว ที่นี่ยังเปิดให้บริการเป็นโรงแรม ร้านอาหารไว้คอยบริการนักท่องเที่ยวด้วย วาลพอร์ตกิอาโวเป็นจุดหมายต่อไปที่รถไฟขบวนนี้แล่นผ่าน เมืองนี้จะมีแอ่งน้ำเล็กๆ ที่ไหลจรดจากเหนือลงใต้ จากบริเวณนี้รถไฟจะค่อยๆลดระดับความสูงจาก สองพันสามร้อย เมตร ลงมาที่ ห้าร้อยห้าสิบ เมตร รถไฟแล่นมาถึงอีกจุดไฮไลท์หนึ่งของเส้นทางนี้ คือสะพานคล้ายวีอาดักบรูซิโอ เป็นสะพานเวียนหรือสะพานวงกลม ที่ทำหน้าที่ค่อยๆลดระดับความสูงของรถไฟที่ไหลลงมาจากเนินเขาให้อยู่ที่ระดับความชันไม่เกิน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สะพานแห่งนี้เปิดใช้เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นจุดเด่นทางวิศวกรรมและสถาปัตยกรรมที่รถไฟเส้นนี้แล่นผ่านอีกจุดหนึ่ง โดยมีความยาว หนึ่งร้อยสิบ เมตร โค้งรัศมีตามแนวนอน เจ็ดสิบ เมตร รถไฟวิ่งเลยจากจุดนี้มาสักครู่หนึ่ง จะเริ่มสังเกตเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของสถาปัตยกรรมบ้านเรือนที่อยู่ริมทางรถไฟ เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่ารถไฟกำลังเริ่มแล่นเข้าสู่เขตเมือง Tirano ประเทศอิตาลี เป็นสถานีปลายทางของรถไฟขบวนนี้ Golden Pass Line เสน่ห์แห่งสวิตเซอร์แลนด์ เส้นทางนี้จะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนคือ ลูเซิร์น อินเทอร์เลเคนเอ็กเพรส ที่วิ่งระหว่างลูเซิร์นกับอินเทอร์เลเคน สอง บี แอล เอส Regional Express ที่วิ่งระหว่างอินเทอร์เลเคนกับสวิสเซเมน และ Golden Pass Panoramic ที่วิ่งระหว่างสวิสเซเมนกับมอนโทร เส้นทางที่ผมเดินทางในวันนี้คือ Golden Pass Panoramic โดยรถไฟจะออกจากสวิสเซเมนเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสองนาที ถึงมอนโทรเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสิบเอ็ดนาที
Abfahrt zehn Uhr siebenunddreißig.
ใช้เวลาเดินทางประมาณ สอง ชั่วโมง เส้นทางนี้ถือเป็นไฮไลท์ของเส้นทาง Golden Pass Line รถไฟขบวนนี้ถ้าเรามี Travel Pass สามารถขึ้นขบวนรถนี้ได้เลยโดยไม่จำเป็นต้องสำรองที่นั่ง ยกเว้นในส่วนหัวขบวนที่เป็นที่นั่ง วี ไอ พี ในส่วนของที่นั่งชั้นหนึ่ง จะมีหน้าต่างขนาดใหญ่และบางส่วนของหลังคาเป็นกระจก สามารถทำให้เรามองวิวด้านนอกได้อย่างชัดเจน เส้นทางที่รถไฟขบวนนี้แล่นผ่าน ลักษณะของภูมิประเทศจะเป็นเนินเขาสลับกับทุ่งหญ้าขนาดใหญ่ ผ่านหมู่บ้านเมืองต่างๆ พื้นที่เกษตรและฟาร์มปศุสัตว์ ล้อมรอบด้วยเทือกเขาที่ปกคลุมไปด้วยป่าสน ตัดกับสีครามสดของท้องฟ้าในช่วงฤดูร้อน ลักดูเวอร์เนก เป็นแอ่งเก็บน้ำขนาดเล็ก ตั้งอยู่ที่ระดับความสูงเหนือน้ำทะเล แป ดร้อยห้าสิบเก้า เมตร ที่นี่รถไฟจะค่อยๆวิ่งเลียบอ่างเก็บน้ำด้วยความใสและความนิ่งของน้ำ จะสะท้อนให้เห็นเงาภูเขาและป่าสนที่อยู่รอบๆ ลงบนผืนน้ำได้อย่างสวยงามและชัดเจน เลยจากจุดนี้ไปไม่นานมากนัก รถไฟค่อยๆลดระดับความสูงลงมาตามไหล่เขา มองเห็นไร่องุ่นที่ปลูกอยู่ตามไหล่เขาริมทางรถไฟ และอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของรถไฟขบวนนี้คือ เมื่อรถไฟใกล้มาถึงสถานีปลายทาง จะมองเห็นทะเลสาบเจนีวาจากมุมสูงได้อย่างชัดเจน ทะเลสาบเจนีวาเป็นทะเลสาบขนาดใหญ่ ที่อยู่ระหว่างพรมแดนประเทศสวิตเซอร์แลนด์และฝรั่งเศส ในวันที่ท้องฟ้าสดใสเช่นนี้ เราสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ไปไกลได้ถึงฝั่งของฝรั่งเศส จากจุดนี้ไปไม่นานมากนัก รถไฟก็ค่อยๆลดความเร็วลง เข้าเทียบชานชาลาที่สถานีเมืองมอนโทร ซึ่งเป็นสถานีปลายทางของรถไฟขบวนนี้ gotthard panorama express จากเส้นทางรถไฟสู่ทะเลสาบ รถไฟขบวนนี้ออกจากสถานีต้นทางในเมืองลูกาโน เวลา เก้าโมงสิบแปด นาที และจะเดินทางไปถึงสถานีฟูเลน เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบ นาที จากนั้นล่องเรือชมทะเลสาบไปยังเมืองลูเซิร์น
The Gotthard Panorama Express.
ภายในตู้โดยสารชั้นหนึ่งของรถไฟขบวนนี้ที่นั่งกว้างขวางสะดวกสบาย หน้าต่างบานใหญ่สูงจากพื้นโค้งไปตามหลังคา เห็นวิวภายนอกแบบพาโนรามาได้อย่างชัดเจน รถไฟขบวนนี้จะใช้เวลาเดินทางประมาณ สาม ชั่วโมง วิ่งลัดเลาะไปตามไหล่เขา ผ่านเทือกเขาสวิสแอลป์ รถไฟวิ่งออกจากสถานีลูกาโนได้สักครู่หนึ่งก็จะมาถึงริเวียร่าบูรอนาโค เป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ทางตอนเหนือสุดของเขตลูกาโน ริมทางรถไฟเราจะได้เห็นพื้นที่เกษตรแบบดั้งเดิม ทั้งบนภูเขาและส่วนที่ย้ายถิ่นลงมาด้านล่าง มีทั้งแปลงองุ่น ทุ่งหญ้า พื้นที่ปศุสัตว์ และบ้านเรือนที่เรียงรายอยู่ริมทางรถไฟ จากนั้นรถไฟก็มุ่งเข้าสู่จูบีเอสโค เมืองนี้ตั้งอยู่ใจกลางของหลายเส้นทางที่ต้องผ่านเทือกเขาแอลป์ จึงมีความสำคัญมาตั้งแต่สมัยโบราณ ที่นี่จะมีถนนและเส้นทางรถไฟหลายสายมาบรรจบกัน เราจะได้เห็นสะพานสูงที่พาดผ่านหุบเขาอยู่ด้านบน ด้านล่างจะเป็นถนนที่คดเคี้ยววิ่งไปตามไหล่เขา ขนานไปกับทางรถไฟ ก่อนที่รถไฟจะมุ่งเข้าสู่อุโมงค์กอตทาร์ดเป็นอุโมงค์สำหรับทางรถไฟที่ลอดผ่านเทือกเขาแอลป์มีความยาวประมาณ ห้าสิบเจ็ด กิโลเมตร ทำให้อุโมงค์แห่งนี้เป็นอุโมงค์สัญจรที่ยาวและลึกที่สุดในโลก และเป็นเส้นทางสัญจรระดับพื้นดินเส้นทางแรกที่ผ่านเทือกเขาแอลป์ผ่านอุโมงค์ออกมาก็จะสะดุดตากับโบสถ์วาซัน เป็นโบสถ์คาทอลิกประจำเมืองวาซัน และเป็นทรัพย์สินทางวัฒนธรรมที่สำคัญ ตั้งโดดเด่นอยู่ท่ามกลางหุบเขา มีหมู่บ้านเล็กๆล้อมรอบ จากจุดนี้รถไฟจะวิ่งขนานมากับแม่น้ำรอยมาเรื่อยๆ จนมาถึงเมืองเอสเฟล เป็นสถานีก่อนถึงเมืองฟูแลนในเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตามกำหนดการเดินทาง จากนั้นเส้นทางคือล่องเรือชมทะเลสาบลูเซิร์น จะใช้เวลาเดินทางประมาณ สาม ชั่วโมง แล้วไปขึ้นฝั่งที่ลูเซิร์น แต่เนื่องจากก่อนหน้านี้ผมได้ล่องเรือชมทะเลสาบลูเซิร์นเพื่อมายังเมืองวิสเนล ซึ่งเป็นเรือและเส้นทางเดียวกัน ดังนั้นจากจุดนี้ผมจะนั่งรถไฟต่อไปยังเมืองซูริก และจบการเดินทางสายนี้ไว้ที่เมืองฟูแลน หากใครสนใจอยากดูบรรยากาศภายในเรือ และทะเลสาบลูเซิร์น สามารถเข้าไปดูได้ใน อี พี หนึ่ง ที่ผมเคยลงไว้ครับ